ถ้าใจเราปล่อยวาง ดังที่หลวงปู่ท่านสอน คือโลกนี้เป็นของสมมุติ สมมุติ สิ่งที่มีตัวตน สมมุติ สิ่งที่ ประกอบกันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง เหล่านั้นเป็นล้วนเป็นของสมมุติทั้งหมด ถ้าเราทำใจได้อย่างนี้ แม้แต่สังขารร่างกายของเรา จะเจ็บจะป่วย จะทนทุกข์ทรมาน เราก็สามารถสละได้ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต สละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ ก็คือ เอา ธรรมะ เอา ความบริสุทธิ์ผ่องใส แห่งธรรมเป็นใหญ่ อย่างนี้ เราก็จะเป็นผู้ที่ ไม่มาเป็นทุกข์เป็นกังวลกับเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น หลวงปู่ท่านก็บอกว่า มันอยู่ในช่วง10 ปี ถึงแม้โควิดจะหมดไปแล้ว แต่ภัยพิบัติที่เกิดจาก ดินน้ำลมไฟที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็น ดินถล่มน้ำท่วม อากาศเป็นพิษ เหล่านั้นท่านพูดตลอด ท่านบอกว่าเป็นภัยพิบัติ ถ้าเรามองเห็น ถ้าเราพิจารณาเห็น เราก็จะปล่อยวางได้ เราก็จะพิจารณาได้ ส่วนมากก็จะไปติดอยู่ ติดมั่น ยึดมั่น ในสิ่งที่ ตัวเองยึดถือ ตัวเองนับถือ มันก็เลยไม่ได้ไปไหน แต่ถ้า เราฝึกปล่อยวาง ใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ใจเราปล่อยวางเหมือนกับหลวงปู่ ใจเราก็จะมีพลัง เพราะว่าพลังใจ เกิดจาก ความบริสุทธิ์ผ่องใส ใจที่ปล่อยวางได้ก็จะเป็นใจที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใส